สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนางสาววัชราพรเกิดโต นักวิชาการสหกรณ์ปฏิบัติการ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำโครงการดีๆนะคะ ของกลุ่มเรานั่นเอง คือโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรค่ะ ไปพบกับหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการของเราได้เลยค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายชานรงค์เตชปิก เป็นหนึ่งในสมาชิกโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรของจังหวัดแพร่ แรงบันดาลใจที่หันกลับมาทำเกษตรอินทรีย์นะครับก็เนื่องจากว่า ตอนนี้เรื่องของเศรษฐกิจก็แย่ค่าแรงก็ถูกนะครับแล้วก็อาหารก็ไม่ปลอดภัยนะครับก็เลยอยากจะทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วก็อาหารปลอดภัยครับ
พูดถึงประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้นิดนึงค่ะ
ครับ จากการที่ได้เข้าร่วม เป็นสมาชิกของโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรนะครับ ข้อดีหลายๆอย่างนะครับที่ ได้เข้าร่วมก็คือการได้พบปะเครือข่ายได้เรียน รู้สิ่งใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะมาเพิ่มทักษะการเรียนรู้ให้กับสวนตัวเองได้พัฒนาความรู้ให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
ตอนนี้ช่องทางการจำหน่ายและผลผลิตมีอะไรบ้างคะ
ช่องทางการจำหน่ายเหรอครับนอกจากที่เราจะขายให้กับชุมชนในพื้นที่แล้วก็เราก็ยังขายออนไลน์รวมทั้งแปรรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นผักที่เราแปรรูปเป็นผลผลิตแล้วก็สมุนไพรต่างๆที่แปรรูปออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราก็นำไปวางจำหน่ายที่สหกรณ์
สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นนะคะซึ่งก็อยู่ใกล้ๆชุมชนของเรานี่เองค่ะ
ด้วยครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ของกรมส่งเสริมสหกรณ์โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ ซึ่งส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่หันมาทำการเกษตรแบบยั่งยืน และปลอดภัย เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแบบยั่งยืนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับโครงการหน้าโครงการดีๆของเรานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ